<laughs> สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ สูตรตัวเก่าเนาะ สูตรบางเสาร์นี่แหละ เป็นคลิปที่สอง เด้อเนาะ อัน <laughs> สิมาเก็บผักขี้เหล็กพี่น้อง นี่ผักขี้เหล็กอยู่ โรงเรียนนี่แหละเนาะ ขับรถมาผู้เดียว สิเฮ็ดเมนู อ่อมขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กแหละพี่น้อง แกงขี้เหล็กใส่ตีนงัว ตีนงัวที่ข้อยไปซื้อมามื้อนั้นเนาะ มื้อที่ไปตลาดนั่นแหละ อัน บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง ไปตลาดกับปีใหม่กับครูจอย แต่ว่า ข้อยบ่ได้ถ่ายคลิป มาคนเดียว ปะสายป่านไว้กับอีแม่เนาะ อยู่สะพานพู้นแหละพี่น้อง อีแม่เลา มันจั่งเย็นแหน่ แล้วก็ ฝนคือสิตกนี่พี่น้อง อ้าวแบบ อ้าว อ้าว มันอ้าวแบบ อ้าวแบบฝนสิตกหั้นแหละพี่น้อง เอ้า ก็มาผู้เดียว แล้วก็สิมาเก็บเนาะ เอาถุงมา ใส่ถุง มาเก็บแคมทางเนาะพี่น้อง ผักขี้เหล็กอยู่แถวนี้มันมีแต่แถวนี้แหละพี่น้อง ข้อยอยากไปปลูกอยู่แต่ว่า บ่มีเบี้ยน้อยๆนะ มันก็บ่มียอดงามปานใดดอกพี่น้อง มีแต่ยอดแบบแมงบ่งกัดหั้นนะ แมงบ่งกิน เพี้ย บ่แม่นแมงบ่ง เด้ เพี้ย มันเป็นเพี้ย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เสร็จแล้ว แล้วแหละพี่น้อง เมือไหนเนาะบัดนี้ ไปเจอกันอยู่เฮือน เมื่อก่อนนะมาแบบนี้ย้านนะพี่น้อง มาคนเดียว ตอนนี้ใหญ่แล้วเนาะ ก็เลยบ่ย้าน ไมาฮอดแล้วเนาะพี่น้อง ควัน อันน่ะ ค้างหม้อข้าวไว้ก่อนเนาะ ขั้นตอนแรกเราก็มาจัดการใบขี้เหล็กของเราเนาะก่อน เครื่องขี้เหล็กก็มียะนางพี่น้อง แล้วก็ข้าวเบื่อ นี่ก็หมู เอ้ยบ่แม่น ตีนงัวเนาะที่ต้มแล้ว อันข้อยต้มไว้จนเปื่อยแล้วเนาะ ต้มมื้อเช้านี่ มีแต่ทำการต้มใบขี้เหล็ก ให้มันเปื่อยแล้วก็มาใส่เนาะ ดูดใบขี้เหล็กก่อนพี่น้อง ขูดเอาแต่ใบมันเนาะพี่น้อง ยอดมันเราก็บ่ต้องเด็ด อ่อนๆเราก็บ่ต้องเด็ด นี่ นี่ อ่อนๆเราก็เด็ดเอา เอาแต่ใบมันจั่งซี้ นี่ เนาะ จะยอดบ่งาม แต่ยอดขี้ร้ายพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้ว มื้อนี้สิเฮ็ดแซ่บๆโลดเนาะพี่น้อง นี่เราก็ไป มันแก่พี่น้อง หลายเติบเลยนี่ เราก็ไปทำการล้าง สิต้มจักน้ำ ต้มจักประมาณสองน้ำเนาะพี่น้อง ให้มันเซาขม ให้มันขมแบบขมหน่อยหนึ่งหั้นนะ แล้วก็ใส่กะทินำมื้อนี้ คืออ่อม เขาเอิ้นหยังวะ อ่อมขี้เหล็ก อ่อมขี้เหล็กเนาะ ใส่กะทิ ใส่มะพร้าวนำหั้น มันสิแซ่บแหน่ มันสิแซ่บแบบมันๆหั้นนะ ออกมันๆ แล้วก็ขมๆหน่อยหนึ่ง เอากะทิมาใส่นำพี่น้อง ล้างให้สะอาดเนาะ แล้วก็ไปต้ม แล้วก็หยินน้ำหลายๆ สองน้ำ ให้มันเซาขม ใส่หม้อเลยพี่น้อง หลังจากนั้นก็ตำข้าวเบื่อกับยะนางไว้เลยเนาะพี่น้อง เอายานางไปล้างก่อน อุ๊ย อันนี้ตำแล้วเด้อเนาะ ข้าวเบื่อ เดี๋ยวนี่ โอ้ย ผักหอมบัว นี่เราก็ต้มน้ำที่สองแล้วพี่น้องสิปรุงแล้วบัดนี้ ปรุงพอ แล้วก็ใส่ มีกะทินำเนาะเราสิใส่ ล้างก่อน สายป่านบ่ทันมา ปั่นเนาะพี่น้อง เอาก็มาปั่นบีบน้ำมันออก แล้วก็ใส่โคกเลย ตำใส่กับยานางเลยพี่น้อง แต่ลืมตำบักพริก เดี๋ยวค่อยตำพริกทีหลัง ตำบัดนี้ ตำมันมุนๆเนาะพี่น้อง บ่ต้องมุนแห้งก็ได้
กะเบ
จ๊ะอี
สบายดี อ่ะสบาย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สายป่านมาแต่ ขัวไก่แม่พี่น้อง
คือหน้าคือไห้ ไห้บ่นี่
เอ้ยเอาไอ้นิว เอาไอ้นิว สบายดีนะดิ ดีพ่อแม่ป้าลูก
เมื่อย อุ้มอีปานตอนนี้ก็เมื่อยเลย ปวดแขน
จุกุย
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย สบายดีนะลูก
สบายดีพี่น้องเบิ่ง
สบายดีพ่อแม่ป้าลุง
สบายดี
สบายดีเด้อ
สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
สบายดี อุมันเบิ่ง สิไปกับเจ้าอยู่บ่
อุ๊ย
ไปบ่มา
อุ๊ย
ว้าย
อุ๊ย
มันย้านอันเด้
ว้าย
ย่านบ่
อึบ
แม่นซะบ่
อ้าย
จักแหน่
จะอยากอ้ายบ่
ไปนิ้ว
เอิ้น
ไปนะคะอ้ายไป
อันเอิ้นจั่งใดวะน้าบ่าว น้าบ่าวแม่นบ่เด้อเด้ออ้าย
น้าบ่าว
น้าบ่าวอัน อยู่กับน้าบ่าวอัน น้าบ่าวอันน้าบ่าวนิว
โอ้โอ้มึงเนี่ยสิหายอยู่กับข้อย
น้าบ่าวเบิร์ด
โอ้
ถ้าแม่นปานเพิ่นพ้นยะเอาเนาะลูกเนาะโอ๊ย
มันมีคนยาวๆเลยพี่น้อง
โอ๊ยโอ๊ย
คนยาวออก
อายิ้มแน่ติลูกอายิ้มแน่ อายิ้มแน่ลูก
แน่
อายิ้มแน่ลูก อายิ้มแน่ลูก อายิ้มแน่ อายิ้มแน่ลูก
บ่ค่อยยิ้มในสายป่านบ่ค่อยหัวเสียงดังเนาะ
อ้าย
อายิ้มยิ้มยิ้ม
แม่เนาะ แต่ว่ามัน
อายิ้มยิ้มยิ้ม
บ่ทันฮอดเดือนมันหัวบ่
บ่ มันตั้งมัน
ตังมันบ่ยิ้มเนาะ
บ่อยากอันบ่อันนั้นปานใดคนบ่ปากปานใด
หยอกแห้งๆผู้จังยิ้มหยอกเฮิงๆหยอกจนเฮาเมื่อยผู้มันจังยิ้มบานนะ หยอกจนเมื่อยดีแล้วจังยิ้ม
มันสิเป็นนิสัยแบบบ่ปากปานใดคันถูกใจจั่งเว้า
ไม่ ได้เลย
ถึกใจจังเว้าถึกใจจังปากสงสัยเป็นคนแนวนั้น
อ้อย
บ่เว้าเลยบ่เว้าซุ่มสี่ซุ่มห้านั่นน่ะเนาะ
บ่รู้วะ
อ้าย
คนเว้าบ่ได้
หยอกจนเมื่อยกึกกึกยิกยิกยกยกผู้จังยิ้ม
เนาะ
ถึกใจแห้งผู้จังยิ้ม
ฮะ
สำได้สำหนึ่งก็บ่ยิ้มมีแต่เซย เซยหน้าบูดซื่อๆเดี๋ยวเบิ่งซื่อๆใส่ปานนี่
ฮะ
เฮ้ เฮ้ <laughs> นั่นยิ้มแล้วเฮ้ย
อืม
อันนั้นยิ้มแล้วเฮ้ย โอ้เพื่อสิได้ยิ้มเพื่อสิได้ยิ้มอดีเลยใส่ปานนี่
ไปบ่ลูกไปบ่ไปบ่
ไปหาแม่ไป
ไปวะ
ไปบ่ลูก
หาแม่
เอาไปบ่
หาแม่ใหญ่
เอาไปบ่ ไปบ่ลูกไปบ่ไปบ่
อ่ะ
ไปไปไป๊โอ้ยอยากไป
โอ ยเพิ่นซื่อ เพิ่นซื่อ
ตื่น
ไม่ใช่หน่อย
FC บอกว่าจำมั่มจังเลยจำมั่มจังเลยสายป่าน
ไปหาหมอ
เห็นเมนูบ่ทันแล้วสาพี่น้อง
เจ็บตา
ออมขี้เล็ก
มันกลาย
กำลังตำ พาเปิงสายป่านก่อน
ถ้าเปิดเพราะว่าหันตัดผมนั่นน่ะ
สายป่านงอแงงงอแงง
มึงจะไปตัดผมบ่
สายป่านงอแงงงอแงง
เจ้าหน่อยเขาเหียนว่าจะไปตัดผม
เอ้ย อุ้ย เจออย่างเดียวสายป่าน
มีแต่เสยมีแต่เสยมีแต่เสย
นิ้วมีไปบ่
พอแหละไปอาบน้ำมันซะแม่ คำแหละ คำแหละไปอาบน้ำไปลูกไป อาบน้ำเด้อแม่เทศกินแล้วแล้วจังไหนอาบน้ำ อาบน้ำ
เอาบ๊ายบายเลยลูกบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะบ๊ายบาย
อาบน้ำ บ๊ายบายนะลูก บ๊ายบาย สายป่านอาบน้ำก่อนเด้
ไปอาบน้ำกันนะบ๊ายบายเนี่ยมันจะบ๊ายบาย
อ
<laughs> งูเห่าบ่วะนี่งูเห่าบ่วะนี่
งูเห่าเลยกำเลยอยู่นี่
งูเห่าบ่วะนี่
กำเลยอยู่นี่เฮ้ย มักแต่กำมือบ่เคยบ่ค่อยสิเว้นมืออะไร มีแต่กำใหม่อยู่จักตกใจยังมีแต่ตกใจ ไป อาบน้ำใช่บ๊ายบายแม่ไปเฮ็ดกินก่อน
เอามา
ยก
จุกจุก
เอาก็ไม่น้อยก็ได้
จุกมาเอาน้ำให้แน่
เอาน้ำให้แม่นะแม่สิอาบน้ำให้ปาน ให้ใส่ปาน ตำแล้วแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราเอาลงเลย มันสิมืดเนาะ เป็นนัว ปลาแดก เออแป๊บหนึ่ง รอสุก
เอาผักมาใส่อีก
ไป ก้อยนุ่มให้สายป่าน สายป่านอาบน้ำได้พี่น้อง น้องแง่ เสร็จเรียบร้อยเด้อเนาะ ออมขี้เล็กเขาก็รอกิน รอกินอย่างเดียว เอาใส่ปลานอดมาดิ นอนบ่ลูกหวะนอนบ่ นอนบ่ มาผีมา กินนมมา มาลูกกินนมมา นมนอน อ้าวไข่เป็นหวัดก็จะ
อืม อืม
สายป่านหายบากบาก ตื่
อืม
นง่าย
ตื่นเบาดังบ่ได้
เอาล้างน้อยหนึ่งก็ตื่น กินนมแล้วใส่เสื้อนอนได้หรือ กินนมใส่เสื้อนอน สวัสดีค่ะสิสวัสดีจ้า สวัสดีบังลูก สวัสดีจ้า ขนอนอิ่ม โอ้ย ต้องเฮ็ดให้แห้งเฮ็ดจนตกใจพู้น จึงหัว
จะเออเดี๋ยวหัวบ่ได้ จะเออเดี๋ยวหัวบ่ได้ หัวบ่ได้หัวบ่ได้ หัวบ่ได้ หัวบ่ได้ โอ้โอ้คือกบนี่เอากูกบ เอากูกบ
คือกบนี่คืออึ่งนี่เฮ้ย
เอากูกบ เอากูกบ
เอ้า
ค่ะ
ต้องย่องขนาดนี้จังหัว
เอากูกบ
ถ้าสาวบ่ได้หัวง่ายๆ
เอากูกบนี่บ่เด้อ ไอ้กบนี่บ่ เอากูกบ เอากูกบ ตายลูกกูตายคักๆอ่ะตายคักๆมึง
พ่อและแม่
บ่บ่ลูก
เออ
เออเมื่อยแล้วบ่ลูกบ่ เอาเมื่อยแล้วบ่ลูก เอาเมื่อยแล้วบ่ เมื่อยแล้วบ่ลูก เออ
<laughs> แอร์
เอาเมื่อยแล้วบ่ลูก เมื่อยแล้วบ่ เมื่อยแล้ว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  รอดแล้วลูกบ๊ายบายแน่ลูกบ๊ายบายแน่ บ๊ายบายแน่บ๊ายบายแน่กินข้าวแล้วแล้วก็บ๊ายบายแน่ลูก
บ๊ายบายมั้ง
กินข้าวกับอ่อมขี้เด็ก เอาบ๊ายบาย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 
ไปเลย
บายบายแน่ไปพุ่นแน่ไปพุ่น
สายป่าน
แน่ไปพุ่น
สายป่าน
เอาบ๊ายบายแน่ไปพุ่นลูกแน่ไปพุ่นแน่ไปพุ่นลูก แน่ไปพุ่นแน่ไปพุ่น แน่ไปพุ่นลูกแน่ไปพุ่นไป แน่ไปพุ่น แน่ไปลูกบ๊ายบายแน่ไปบ๊ายบายแน่ไป หืมหืม
หืม
หืม
บ๊ายบาย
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 เอาบ๊ายบายเอาบ๊ายบาย